สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาชมต้นว่านนางกวักค่ะ กวักเงินกวักทองค่ะ กวักใบโพ กวักศรีมหาโพธิ์ กวักเงินกวักทอง กวักแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านค่ะ ปลูกตากแดดได้ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าอยู่ในร่มค่ะ อยู่ในร่มจะใบสีเขียวแล้วก็จะสวยงามนะคะ ว่านนางกวักของเราเนาะ กวักเงินกวักทอง สมัยโบราณนี่มีกันทุกบ้านค่ะ เขาจะปลูกไว้ตีนบันไดค่ะ สมัยก่อนตีนบันไดแต่ละบ้านนี่จะมีอ่างล้าง ล้างตีนเนาะ แล้วก็มีโอ่งค่ะ มีโอ่งน้ำเนี่ยค่ะ จะอยู่ข้างโอ่งน้ำ อยู่ข้างอ่าง จะมีกันทุกบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลเนาะ จะปลูกไว้ หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ตรงบันได บันไดขึ้นบ้าน นะคะ มีกันทุกบ้านค่ะ สมัยก่อน สมัยโบราณมีกันทุกบ้าน แต่สมัยนี้ก็บางบ้านก็มี บางบ้านก็ไม่มีค่ะ เมื่อใบเขาเหลืองเขาแก่อย่างนี้ก็ตัดทิ้งค่ะ ไม่ต้องรอ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เลี้ยงแต่ใบใหม่ๆ จะได้สวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พาชมต้น เนี่ยค่ะ ว่านนางกวักกวักศรีมหาโพธิ์กวักเงินกวักทองนี่แหละค่ะ เป็นไม้โบราณเนาะ นะคะ ก็ชอบไม้โชว์ใบ ไม้มงคลที่โชว์ใบ ปลูกง่ายดูแลง่ายไม่ได้ต้องได้ดูแลอะไรมากมายค่ะ คือชอบ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ